สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ วันนี้ฟิล์มนะคะจะมารีวิวสกุชชี่ Soft Loaf Bread นะคะ เป็นของ Bakery Cutie Creative นะคะ เป็นสกุชชี่มาใหม่ที่ฟิล์มเพิ่งได้มานะคะ จากร้าน SWAN ค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลย นี่นะคะแพ็กเกจเหมือนขนมปังจริงๆเลยนะคะ ฟิล์มชอบมาก นี่ด้านหลังก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แพ็กเกจสวยมากฟิล์มไม่อยากแกะเลยอ่ะ ต้องค่อยๆแกะ นี่นะคะแพ็กเกจเดี๋ยวฟิล์มจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะลองดมดูก่อน เหมือนขนมปังเลย หอมมาก กาฟิลจ๋า กาฟิล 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 กาฟิลจ๋า กาฟิล
เร็ว
ฟิล
ฮะ
<laughs> มาเล่นสกุชี่กับพี่ไหม
อ้าวไม่ได้ยินดูเพลิน หนูกำลังฟินเลยโอ้
กาฟิลเร็วๆฟิล์มนะคะเรียกน้องฟิลนานมาก น้องฟิลทำอะไรอยู่เนี่ย
ดูหนังเพลินอยู่
โอ้โหเพลินเกิน เรียก10 กว่ารอบก็ไม่ได้ยิน จะเรียกนี่มาดูสกุชี่อันใหม่ อีกแล้ว หอมไหม
นี่คือขนมปัง
ใจเย็นใจเย็น นี่สกุชี่ทรงเหมือนขนมปังมากเลยนะคะกลิ่นก็หอม
หั่นเลย
คล้ายๆ English Bread เลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะให้แขกรับเชิญของฟิลเอ้ยของฟิล์มบีบก่อน
โชสโล
โอ้ slow มากเลยนะคะ เนื้อแน่นมาก
จะเต้าได้ชา
นินจาเต่ามาจากไหน
ชา ชา เฮ้ชาดาชา
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิลนะคะ จะมาเล่นสกุชี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะ slow แค่ไหน
สโล
slow ฟิล์มอยากจะบอกว่า slow มากเลยนะคะ
สโลสโล
slow มากเลยนะคะ
เนี่ย หอมกินขนมปัง
นี่นะคะ slow มาก โอ้
เหมือนว่าขนมปังยับยี่
อยากจะบอกว่า slow มาก
เหมือนขนมปังของจริงเลยนะคะ หอมเหมือนขนมปังด้วย นี่มันขนมปัง
และอันนี้ก็เป็นของพี่ด้วย นี่นะคะฟิล์มชอบตรงที่ว่ามันใหญ่แล้วก็ slow มากเลยค่ะ นี่นะคะ
สีสวยมาก
เนื้อแน่นมากหอมด้วย
อยากเอาไปกอดนอน
นี่อีกแล้ว
พี่ฟิล์มน้องฟิวขอเอาไปโรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
Soft Loaf Bread
ใช่เป็นของ Bakery Cutie Creative นะคะ
อุ้ยหอมแก้ม
ที่ชอบอ่ะ slow เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะเอาสกุชชี่ English Bread นะคะมาเทียบกับ
คิวตี้
Cutie กับ Cutie อันนี้นะคะ ว่าอันไหนจะ slow กว่า
จึ๊บ English Bread
โอ
โอ้ย
้ ย
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม นี่นะคะ อันนี้จะเป็น English Bread อันนี้นะคะจะเป็น Soft Loaf Bread นะคะ ฟิล์มกับฟิวนะคะจะมาโชว์ slow นะคะ ของฟิลนะคะ slow กว่าเป็นของ Soft Loaf Bread นะคะจะเนื้อแน่นกว่าแล้วก็ slow กว่า English Bread นะคะ นี่เดี๋ยวลองสลับกันเดี๋ยวดู 1 2 3
อย่า
โอ้โหสกุชชี่ Soft Loaf Bread นะคะ slow กว่า English Bread มากเลยนะคะ
ริงใครตัวสูงกัน
ใครจะสู้กัน
ข้านี่เอง
ฟิลไม่ไหว ฟิล์มนะคะชอบสกุชชี่ Soft Loaf Bread มากเลยนะคะเดี๋ยวฟิล์มจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันอีกหนึ่งชิ้นนะคะเอาไว้เป็นเพื่อนเล่นกับ
อังกฤษเว้ย
English Bread
วันนี้ใครตัวสูงกว่ากันข้านี่เองเจ้าตัวเตี้ย
แต่ตัวนี้อ้วนกว่า ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย